ครับน้าโหน่งว่าไงมึงมาแล้วครับ วันนี้น้าโหน่งจะให้ดูต้นตอของปลวกมันอยู่นี่เองหามาตั้งนาน สงสัยฝนจะตกมันออกกันใหญ่เลย มันอยู่นี่เองมันอยู่ข้างกระต๊อบนี่เองโอ้โหไหนรูมอยู่ไหนวะดูมันบินออกมาจากนี่แหละโอ้โหนักหนาเลยเจอแหล่งกำเนิดมาแล้วปลวกปลวกปลวกไปแล้วไปแล้วไปแล้วลอยไปแล้ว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 ไปหาไฟแล้วไปหาไฟแล้วนี่แหละเขาเรียกแมงเม่าบินเข้ากองไฟไหนว่ารูมันอ๋อมันออกมาจากโคนต้นคูนสงสัยฝนจะตกคิดถึงกันหรือเปล่าไม่ได้ลงนานแล้ว YouTube ติดตามด้วยนะจ๊ะช่องน้าโหน่งว่าไงมึงนะจ๊ะวันนี้เอาแบบไร้สาระไปก่อนเดี๋ยวมีสาระค่อยว่ากันดูปลวกกลายเป็นแมงเม่าออกจากถิ่นที่อยู่มันก่อนเอาแค่นี้แหละครับ